อิงอิงเผยเคยทำงานเลี้ยงเศรษฐีถังแตกชาวเน็ตจี้ถามใครก่อนได้คำตอบทำเอาชาวเน็ตเกิดความสงสัยขึ้นมาทันทีหลังอิงอิง อิงณภัสร์เข้าไปตอบคอมเมนต์หนึ่งใน TikTok หลังมีคนถามเธอว่าดูดีแบบนะคะจากใจคนเลี้ยงงูสิงก่อนถูกอิงอิง อิงณภัสร์ก็ตอบกลับไปว่าเสียดายเถียงเม้นนี้ไม่ได้ประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตที่ต้องทำงานเลี้ยงเศรษฐีถังแตกเด็กต้องให้เงินใช้แปลกดีงานนี้ต่อมเผือกชาวเน็ตก็ทำงานขึ้นมาทันทีว่าเศรษฐีถังแตกที่อิงอิงพูดถึงนั้นเป็นใครกระทั่งมีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามต่อว่าหมายถึงเลี้ยงใครอ่ะก่อนที่เมื่อไม่นานมานี้สาวอิงอิงจะตอบกลับว่าทำทานมั้งแบบสังสรรค์กับฝูงชะเงินในบัตรเครดิตลดตลอดนี่ต้องติดหนี้อดีตพนักงานอีกคนไม่ไหวไม่ไหวงานนี้ทำให้นักเผือกสงสัยกันใหญ่ว่าคนที่สาวอิงอิงพูดถึงนั้นเป็นใครแล้วเรื่องราวเลี้ยงเศรษฐีมีที่มาที่ไปยังไงเอาเป็นว่าชาวเผือกก็รอดูกันต่อไปว่าสาวอิงอิงจะหลุดคำใบ้ปริศนาออกมาอีกหรือไม่ในช่วงนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ